สองแชร์ค่ะสองแชร์ค่ะ สามหก ขอสามหกเพราะชอบสามหกมาก สามหกห้าสี่อะไรเงี้ย มาเถาะ สองแชร์จ้าขอคนละสองแชร์ค่ะแล้วพิมพ์ว่า รวยๆ ขอคนละสองแชร์ตอนนี้เลย สองแชร์จ้ามา อะไรก็ได้ที่มีหกยกเว้นหก ยกเว้นหกศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกแปด หกหนึ่งมันออกไปแล้วว่าฉันก็ต้องเป็นช้อยที่มันต้องตัดออกนึกออกปะ มาเลยขอให้หกมา คอลลาเจนของอะไรเจนุกิ้งของชาเม่ค่ะ เจนุกิ้งของชาเม่กับอะไรนะกับ อะไรอ่ะ เวเน่ชาเน่กับเวเน่เจนุกชอบสองยี่ห้อนี้ชาเน่กับเวเน่กินกินกินด้วยกันกินผสมกัน กินดีอ่ะขอคนละสองแชร์ค่ะและพิมพ์ว่า เฮงเฮง สองแชร์และพิมพ์ว่าเฮงเฮงมา สองแชร์และพิมพ์ว่าเฮงเฮงมาค่ะ แต่ชอบนะหกสาม งวดนี้ซื้อแบบเบาๆน่ารักน่ารัก ซื้อลอตเตอรี่แบบน่ารักน่ารัก มา เฮงเฮงโชคโชคหมันหมันจ้า เฟซพี่เฟซเจนุกหายค่ะเฟซเจนุกหายเฟซเจนุกหายอ่ะมาใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมา พร้อมมาเลยค่ะขอรัวๆนะคะใครยังไม่ได้อะไรอ่ะ มา สั่งซื้อเข้าบ้านเข้าบ้านเจนุกทักลิงก์ร้านค้าเจนุกได้เลยนะ อันนี้เป็นใบเขียวนะจ๊ะ อันนี้คือใบเขียวจ้าสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ได้เข้าบ้านฟรีเด้อสั่งซื้อสินค้าเข้าบ้านนะจ๊ะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆค่ะ ใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารวยๆเด้อ ใครแคปแล้วพิมพ์รวยๆจ้า ใส่ด่วนมาได้แล้วสักงวดสองงวดก็ยังดีใส่ด่วน ใส่ด่วนจ๋าใส่ด่วนจ๋า ใส่ด่วนจ๋ามาได้แล้วจ้ามาได้แล้วจ้า อ่าทุกคนจ๋าใครสนใจเข้าบ้านเจนุกนะคะตลอดชีพนะคะ ได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีทักไลน์ที่เจนุกปักหมุดได้เลยนะคะทักไลน์ที่เจนุกปักหมุดได้เลยนะคะเข้าบ้านฟรีค่ะ ตลอดชีพนะขอบอกเลยว่าตลอดชีพตลอดชีพตลอดชีพเด้อ ตลอดชีพเด้อ ตลอดชีพเด้อ ตลอดชีพเด้อ